ที่ลานตลาดสุนีเฟรียมาร์เก็ต อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบ โดยดร.สุภาพร ศรีธัญรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบ ร่วมกับโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ โดยนายแพทย์ประภาส อุครานันท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ และภาคีเครือข่ายเขตสุขภาพที่ สิบ พร้อมใจกันจัดกิจกรรมสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด Mental Health Anywhere Helper Care Everyone เพื่อนแท้มีทุกที่ เพื่อนดีดูแลใจ โดยมีนายกำพลสิริรัตนนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่ สิบ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยตลอดสัปดาห์วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่วยงานสาธารณสุขในเขตสุขภาพที่ สิบ ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และมุกดาหาร จัดงานสัปดาห์สุขภาพจิต ในหน่วยงานชุมชน และรูปแบบออนไลน์ เพื่อสร้างความตระหนักให้ประชาชนเห็นความสำคัญ ในการดูแลสุขภาพจิตตนเองและคนรอบข้าง เมื่อตนเองหรือคนรอบข้างประสบปัญหาสุขภาพจิต สามารถเผชิญปัญหา รู้เท่าทันสัญญาณเสี่ยงสุขภาพจิต ให้ความช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ เป็นเพื่อนที่ดีดูแลใจที่พร้อมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในสังคม แนวคิดเพื่อนแท้มีทุกที่ เพื่อนดีดูแลใจ คือแนวคิดที่ต้องการสร้างความตระหนัก และให้เกิดความเข้าใจว่าเรื่องของสุขภาพจิตนั้นเป็นเรื่องของทุกที่และทุกสังคม ซึ่งเพื่อนแท้ที่สามารถดูแลใจ สามารถทำได้โดยใช้หลักสามสอในการประถมพยาบาลทางใจ ได้แก่ หนึ่ง สอดส่องมองหา โดยค้นหาผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน กลุ่มเสี่ยง สอง ใส่ใจรับฟังอย่างตั้งใจ เพื่อสื่อสารอารมณ์ความรู้สึก คลายความทุกข์ในใจ และ สาม ส่งต่อเชื่อมโยงโดยให้ความช่วยเหลือตามความจำเป็น เพื่อป้องกันและส่งต่อเข้าสู่กระบวนการรักษาที่เหมาะสมต่อไป กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย บริการประเมินสุขภาพจิตด้วยโปรแกรม Mental Health Check-in ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต นิทรรศการให้ความรู้ บูธกิจกรรมฮิวใจ การแถลงข่าวผ่านระบบออนไลน์ กิจกรรมบอกเล่าประสบการณ์ เพื่อนดีดูแลใจบนเวที และมินิคอนเสิร์ตดนตรีสร้างสุขเป็นต้น